เดี๋ยวผม JUMBOH GUITAR FIRE หวัดดีนะครับผม ทดสอบกันให้ดูเลยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคครับผมนะ BOSS ME-25 นะครับแต่ทุกเอฟเฟกต์นะทุกตัวผมก็จะปรับเสียงให้ก่อนส่งแล้วก็รีวิวให้ดูแบบนี้เลยนะครับใช้งานได้หมด นะครับทุกปุ่มนะครับทุกฟังก์ชันเลยนะครับแต่ขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงนี่เห็นไหมใช้งานได้หมดทุกปุ่มเลยกันนะครับอ่ะใครที่ซื้อกับผมเนี่ยเดี๋ยวผมตั้งเสียงอะไรไว้ให้บ้างเดี๋ยวดูเลยนะครับอันดับแรกไปไวเลยเสียง clean เห็นไหมเสียง clean อันนี้เป็น clean chorus โอเคอันนี้เป็น rhythm ครับสามารถจะเร่งเสียงได้ นี่เป็นโซโล่ มี delay นี่ก็เป็นแบบว่า rhythm metal นะครับประมาณอย่างนี้ต่อไปก็เป็นโซโล่ metal โอ้โหนะครับนะ set up กันให้แบบว่าแจ่มๆเลยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคใครจะซื้อขายกับ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับก็นี่เลยนะครับนะเห็นของ จริงรีวิวกันจริงๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะโอเคผมขออนุญาตแนะนำนิดนึงแล้วกันนะครับวิธีการใช้งานเนาะวิธีการใช้งานก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยบางคนบางท่านเอาไปเนี่ยนะครับนะอาจจะงงๆหน่อยเอ๊ะพี่ทำไมเวลาเสียบหม้อแปลงปุ๊บมันไม่ติดเลยนะครับอันดับแรกนะครับคุณต้องเสียบปลั๊กหม้อแปลงก่อนนะครับแล้วก็ต้องเสียบสายแจ็คที่เข้ามาจากกีตาร์ก่อนนะครับนี่จะเห็นเขาเขียนว่า power on เห็นไหมครับนี่ครับต้องเสียบแจ็คเส้นนี้ด้วยมันถึงจะติดนะครับบางคนไม่เข้าใจเอ๊ะเสียบหม้อแปลงพี่ของพังหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอย่างนี้นะครับบางที user อาจจะไม่ได้เรียนรู้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้เสียบหม้อแปลงปุ๊บยังไม่ติดใช่ไหมครับลองเสียบปลั๊กนี่นะครับนะคุณต้องเสียบปลั๊กนี้ก่อนปึ๊กเห็นไหมมันก็จะ reboot มาแล้วก็ติดเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับติดแล้วเห็นไหมเสียงมาแล้วปกติ เห็นไหมครับ นี่ครับนี่คือแนะนำวิธีการเลยนะครับส่วนวิธีการที่จะเข้าไปแก้ไขนะครับ ก็มีบอกตรงหน้าจออยู่แล้วนะครับกดไว้กับ exit เนี่ยกดพร้อมกัน2ปุ่มนี้ปึ้งเห็นไหมครับก็จะเข้ามาหน้าจอ edit เห็นไหมมันก็จะกระพริบนะคุณกดปุ่มไหนอยู่นะครับมันก็จะกระพริบบทเห็นไหมครับ นะครับถ้าคุณจะเซฟก็กดไว้2ครั้ง1 2นะครับแต่ถ้าคุณเข้ามาผมไม่อยากจะเซฟอะพี่ผมกดออกเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะเมื่อกี้ผมเผลอเซฟไป เดี๋ยวกดเอฟเฟกออกกด2ครั้งนะครับแล้วก็กด เซฟหรือกด exit เพื่อออกนะครับถ้าจะเซฟก็กด ไว้นะครับแต่ถ้าจะไม่เซฟก็กด exit ออกไปนี่อย่างนี้สมมติอย่างเงี้ยกด exit ออกเห็นไหมมันก็ออกแล้ว ประมาณนี้นะครับแล้วคุณอยากได้อะไรหัวแอมอะไรเนี่ยก็สามารถดูได้ตามนี้เลย มันมีบอกเนี่ยครับ PM Clean Twin ทแวงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคุณก็หมุนตามเลขเขาเลยเห็นไหมครับจะหมุนได้แบบนี้เห็นไหม นะครับ
ไม่มี
แล้วก็ปรับค่า
จะไปนอนก็ไปนอนตรงนู้นได้เพราะว่าเก็บ
drive tone หรือว่าเป็น volume เท่าไหร่ยังไงเนี่ยก็ปรับได้เลยเห็นไหมครับง่ายครับ bank up bank down นะครับแล้วปุ่มนี้ก็เป็นไว้โซโล่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยโซโล่เนี่ยนะครับผม ถ้าต่อ USB แล้วไปปรับในคอมจะละเอียดมากละเอียดมากกว่านี้เลยนะครับจะคือเราจะสามารถจะ ตั้งได้เลยว่าโซโล่เราจะเอาดังกี่เดซิเบลอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถจะกำหนดได้เนาะ โอเคประมาณนี้ โอเคครับผมในการใช้งานก็ประมาณนี้แหละง่ายใช้งานง่ายเสียบปลั๊กปุ๊บจริงๆแล้วถ้าซื้อร้านผมเสียบปลั๊กปุ๊บคุณเล่นได้เลยนะครับแค่นั้นเองครับไม่ยากอะไรเลย เพราะว่าเสียงเนี่ยเราก็ตั้งให้อยู่แล้ว เห็นปะ เห็นไหมครับเราตั้งให้เรียบร้อยโอเคจัดไปอย่าลืมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสายกีตาร์นะครับนี่เลยอย่างดีเลยนะครับ เพียงนะชุดละเพียง175 บาทนะครับเบอร์09นะเบอร์10เพียง185 บาท1ชุดขึ้นไปเข้าคอร์ส set up กีตาร์ฟรีนะครับโอเคนะครับจัดไปเลยแล้วกันนะครับกับร้านของJUMBOH GUITAR FIRE ขายจริงส่งจริงชัวร์1,000,000%จัดไปครับ